Organizing Experience at the Early Childhood Level Kindergarten 2 Teacher ดาวเรือง สิทธิเสนา Acting Captain นพรัตน์ พรหมณี School Director Mrs. ละออง พรหมณี School Manager Kindergarten บ้านฟ้าใส School Office of the Private Education Commission สุราษฎร์ธานี Province การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาล 2 ครูประจำชั้น นางสาวดาวเรือง สิทธิเสนา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี Electronic Lessons English Subject Kindergarten 2 บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สาระวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นอนุบาลปีที่ 2 Unit 6 Good Health สุขภาพดีมีสุข เรื่อง อักษรที่ขึ้นต้นด้วย O Activity กิจกรรม เขียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร O จุดประสงค์การเรียนรู้ Unit 6 Good Health สุขภาพดีมีสุข เรื่อง อักษรที่ขึ้นต้นด้วย O เพื่อให้เด็กเขียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร O ได้ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำกิจกรรมนันทนาการเพื่อสร้างความผ่อนคลายทั้งทางกายและอารมณ์ ให้มีสมาธิในการเรียนรู้ของหน่วยนี้กันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ Let's go!
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet.
If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
จบไปแล้วนะคะกับเพลง If You're Happy เด็กๆ happy กันทุกคนใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกร้องเพลง เพลงนี้กันนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกร้องเพลง แล้วส่งคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูแมงมุมได้ดูกันด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะคุณครูมีแบบฝึกหัด Write English นะคะ แบบฝึกเขียน แบบฝึกเขียน Kindergarten 2 ให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ Page 6 เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ 8 เลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 8 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษตามรอยประนะคะ ทั้งหมดก็จะมี 4 คำด้วยกัน เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เด็กๆ ทบทวนนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ omelette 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 แปลว่าอะไรคะ omelette แปลว่าไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวนั่นเอง เด็กๆ อย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ octopus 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 แปลว่าอะไรคะแปลว่าปลาหมึกนั่นเอง เก่งมากค่ะ very good ต่อไป orange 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 แปลว่าส้มนั่นเองค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ค่ะคุณครู ต่อไปนะคะคำสุดท้าย orchid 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 แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่ากล้วยไม้ค่ะ very good clap your hand เด็กๆ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนทุกคนเลยนะคะ คราวนี้เด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ คุณครูจะให้เด็กฝึกเขียนนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามรอยประ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ Let's go เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ คำขึ้นต้นด้วย O ได้แก่ omelette octopus orange orchid.
เด็กๆ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียน การทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถาม ส่งให้คุณครู เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ และนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียนจะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะพัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียน ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน See you again next time. Goodbye.